น่าทึ่งตรงที่ห้องบางห้องเขาจะเขียนติดไว้ สองพัน กว่าวันที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย ห้าร้อย กว่าวันที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยอย่างเงี้ย ห้อง ห้อง ห้องแลบอย่างเงี้ย มันจะมีต้องมีอุบัติเหตุบ่อยๆใช่ไหมคะ โอ้แต่แบบโอ้โหของนิวทรีแลนด์ของเราสุดยอด แล้วหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวถนนดารา นี่ เราก็เคยเห็นแต่ดารา เราก็ไปเป็นดารานางแบบอยู่ที่ฮอลลีวูดบ้าง อ่า เสร็จแล้วหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาก็แอมเวย์ก็พาไปเที่ยวที่ Universal นะคะ อยากจะเล่าค่ะ Universal สนุกมากนะคะ ตอนขึ้นรถ ขึ้นรถโค้ชไปเนี่ยนะคะ ทัวร์เขาเล่าให้ฟัง เขาเล่าว่า โอ้โห ถ้าไปนะ อย่างแรกเลยที่แนะนำก็คือไปเล่นที่มัมมี่ โห มัมมี่นี่สนุกมาก เด็ดสุดของ Universal ละ ถ้า ถ้าคนไม่ได้เป็นสองโรคนะ โรคหนึ่งโรคตา ตาขาวกับปอดแหกนะคะ ให้เข้ามัมมี่ไปเลย อ่า อ่า พี่เล่นที่ไหนคะพี่กิต
ที่ไปดิสนีย์แลนด์
ไปดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมคะ โอ้โห อยากจะบอกว่าเสียดายมากเลยนะคะ แต่ดิสนีย์แลนด์เขาก็บอกสนุกนะคะ ก็คือพอไปถึงปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ อัน อ่า อันแรกที่เราไปเที่ยวไปเล่นก็คือ Terminator นะคะ คนเหล็ก โอ้โห เหมือนเราอยู่ในสงครามคนเหล็กจริงๆอ่ะ คือ คือแบบ มันอลังการมาก เป็นเทคนิคที่แบบสุดยอดจริงๆเลยอะนะคะ หลังจากที่ออกมาปุ๊บเราก็ไปที่ Water World เห็นไหมคะ ที่ ที่เราเขาถ่ายทำหนังนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไป Terminator โอ้โห Terminator นี่ก็สุดยอดจริงๆ เหมือน คือมัน โอ้โห มันดีมากอะ เราเข้าไปเหมือนเราอยู่สงครามกลางสงครามหุ่น หุ่นเหล็กอะ โอ้โห หุ่นยนต์เหล็กทั้งหลาย ไอออโตมัสอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย โห สนุกมาก ตื่นเต้นหวาดเสียวสุดๆนะคะ แล้ว upline ก่อน ก่อน ก่อนตอนที่ไกด์เขาบอกใช่ไหมให้ไปมัมมี่เนี่ย แต่ว่าคนขี้กลัวไม่ต้องไป upline บอก อุ้ย ถ้าไปนะ ไปหลับตา มึงไม่ต้องไป เขาพูดอย่างงี้ มึงจะไปทำไม ถ้าไปแล้วมึงหลับตา อ่า เราก็บอก โอเค โอเค เราก็รับทราบไว้ พอไปถึงปุ๊บ ไป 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 upline ก็อ่ะ ขึ้น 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 อ่ะ เข้าไปนะคะ พอเข้าไปปุ๊บ เชื่อไหมคะ ตั้งแต่เข้าไปเล่นจนจบออกมา เรายังไม่ได้ลืมตากันเลยอะ โอ้โห มันเสียวสุดๆเลยนะ คือถ้าใครไม่เคยไปต้องลองไปนะคะ โห กลับมาออกมานี่แบบว่าอ้วกกันเลยทีเดียวนะ คือท้องไส้นี่ปั่นป่วนไปหมด แต่ว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ก็ไกด์เขาเล่าให้ฟังว่าตอน ตอนที่เราไปด้วยกันเนี่ย คนที่เดินตามไกด์มีประมาณ สี่สิบ คนนะคะ แล้วค่อยๆทยอยแยกแยกแยกจนเหลือประมาณเกือบสิบคนนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ตามไกด์ก็จะเป็นรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยนะคะ พอเข้าไปที่มัมมี่ปุ๊บ ไกด์เขาบอกเลยเขาจะไม่เข้าเลยคนหนึ่งที่เขาไม่ขึ้น ไม่ ไม่ไปเลยคือมัมมี่นะ แต่พอไปถึงปุ๊บเห็นแต่ละคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ เอาวะ เข้าก็เข้านะ ไกด์ก็เข้าไปปุ๊บ เขาบอกเกิดมาในชีวิต เขาไม่เคยได้ยินเสียงกรี๊ดอย่างนี้มาก่อน กรี๊ดคนแก่ <laughs> นึกออกไหมคะ เอาแบบ โอ้โห แบบพอออกมาปุ๊บนี่ไกด์บอกมีลุงอยู่คนนึงมาถึง คุณแดเนียล ปะปะปะ ไปไหนอะลุง ไปห้องน้ำ ไปถึงอ้วกออกเต็มเลย โอ้โห มันจริงๆนะคะ ก็สนุกค่ะ สนุกมากนะคะ ตอนเย็ นะคะ ตอนกลางคืนเขาก็พาเราไปกินที่อ่า Medieval Time นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับอัศวินอะสู้กันนะคะ ก็ไปเจอคนสำเร็จนะคะ เราก็วิ่งถ่ายกับคนสำเร็จนะคะ รู้จักคุณกรกฎไหมคะ อ่า อายุห้าสิบนะคะเนี่ย หน้าใสมากนะคะ ที่เขาเป็นที่เขาเลี้ยงไก่ที่เขาติดยามีปอดข้างเดียวคนนี้นะคะ ซีดีที่ร้านเพื่อนก็มีก็ลองไปฟังดูนะคะ คนนี้สุดยอดแต่หน้าแบบสุดยอดจริงๆ คุณอุทัยเรารู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ไปถ่ายรูปกับป้าหยงนะคะ ไปเจอป้าหยง แล้วก็คุณอูดคุณจี๊ดนะคะ คุณประภาคา แล้วก็ไปถ่ายรูปกับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นปาร์คเป็นนินอยนะคะ เป็นนุชชี่ แล้วก็เปียอยู่ข้างหลังเมาส์อยู่นะคะ ก็ไปถ่ายรูปสนุกสนานนะคะเนี่ยค่ะ ก็คนที่เขียนหนังสือถอดรหัสแนวคิดคุณชัยนรงค์ใช่ไหมคะ วงศ์ธีรทรัพย์ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับลุงหนาน อ่า แล้วก็คนนี้รู้จักไหมคะ โจ๊กโอโฮ รู้จักไหมคะ เนี่ยเจ้าของโจ๊กโอโฮอ่ะ ก็ยังทำธุรกิจแอมเวย์อ่ะนะคะ นี่ แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็ไปเดินช้อปปิ้งกันนะคะ ไปถ่ายรูปกับคุณสุนทรสุจริตฉันนะคะ ก็ทำแอมเวย์เหมือนกันนะคะ และอีกวันหนึ่งนะคะ แอมเวย์ก็พาเราไปพักที่ลาสเวกัสที่โรงแรมเบราจิโอนะคะ โรงแรมหรูมาก เอาง่ายๆไฮแอทนี่ลืมไปเลยอะ เจอโรงแรมนี้นะคะ อ่า แล้วอีกวันหนึ่งเราก็ไป อ่า ไปแกรนด์แคนยอนนะคะ เราอันนี้บัส เอ สิบสาม นะคะ โอ้โห ระหว่างทางก็สวยงามอะค่ะ คือแบบอย่างเงี้ยนะคะ ไปถึงปุ๊บก็แอมเวย์เขาก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับแอมเวย์เห็นไหมคะ เราก็ดูเส้นทางไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ ไอตัวสกายวอล์กนี่เสียวมาก สูงจากระดับพื้นดินเนี่ยประมาณ สี่พัน ฟุตนะคะ เรายืนนี่ขาสั่นแบบ อื้อหือ สั่นจริงๆ แอมเวย์แจกกับข้าวเสร็จแจกไอติมด้วยนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ นะคะ แล้วก็สวยไหมคะ คนหรือวิวคะ อ่า นะคะ วิวสวยมาก สวยจริงๆนะคะ คือแบบถ้ายังไม่เคยไป เขาบอกอย่าเพิ่งตาย เออ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทั้งเจ็ดเลยนะคะ ก็ไปถ่ายรูปกับจุด Eagle Point นะคะ อ่า แล้วก็ไปถ่ายรูปกับกลุ่มทีมงานที่ไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไปเจอลุงอุนะ พี่กิตด้วย ก็ไปถ่ายรูปเห็นไหมคะ ร้อนมากนะคะ แต่แบบไม่มีเหงื่อเลยนะคะ แต่ก็ร้อนๆอย่างเงี้ย เวลาถ่ายรูปสวย <laughs> ถ้าไม่เจอแดดแล้วมันจะไม่สวยนะคะ แล้วตอนกลางคืนเราก็ไปดูโอโชว์ เป็นโชว์ที่แบบว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยเห็นโชว์ที่สวยที่สุดอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ โอ้สวยจริงๆ ค่าบัตรเขาบอกประมาณ ห้าหกพัน ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็พอออกจากโชว์ปุ๊บก็เนี่ยค่ะ ก็วิ่งมาถ่ายอีกละ คุณกิตทวัฒน์นะคะ เพชรส้มนะคะ แล้วก็ไปถ่ายกับด็อกเตอร์ทั้งคู่เลย ด็อกเตอร์พรทิพย์กับด็อกเตอร์พงศักดิ์ แล้วก็แอบไปเล่น slot machine แล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ย ดีไหมคะ อยากไปไหมคะ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ เราเคยเห็นแต่ใน YouTube ใน Google ใช่ไหมคะ ในโบชัวไม่ได้นะคะ เราต้องมีหน้าเรา นี่นะคะ ไปถ่ายรูปสวยมากนะคะ แล้วก็ไปถ่ายไปเจอ sideline อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกัน ก็เนี่ยค่ะ คนนี้ชื่อยิ้มอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ อยากจะเล่าให้ฟังคนนี้รวยมาก เป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับเมทัลชีทนะคะ เขาทำแอมเวย์นี่เขาใช้ เอส แอล เค ส่งปุ๋ยอ่ะ โหย ธรรมดาที่ไหน แต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้าธุรกิจแอมเวย์เนี่ย เขาเข้าเพราะเขาประทับใจสินค้า ตัวเขาเองเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกหมอให้ผ่า แต่ตัวเขาไม่ยอมผ่า บังเอิญมีคนมาแนะนำนิวทริไลท์ แล้วก็เอาซีดีคุณหมอกิติพัฒน์เนี่ยค่ะให้เขาฟัง แล้วเขาก็ตื่นเต้นกับอาหารเสริม เขาก็เลยลองกิน ปรากฏว่ากินแล้วดีขึ้นจริงๆนะคะ แล้วลูกเขาคนเนี้ย คนเนี้ยนะคะ เขาเป็นโรคอะไรสักอย่างที่เกล็ดเลือดต่ำมากอะ เหลืออยู่ประมาณหมื่นเดียว หมอบอกเหลือใช้เวลาประมาณแค่หกเดือนอะ อยู่รอดอีกหกเดือนอะ ตอนเด็กๆ ตอน ตอนเด็กอะนะคะ แล้วเขาก็ด้วยความที่ศรัทธานิวทริไลท์ เขาก็เลยจัดอาหารเสริมเต็มจัดเต็มให้ลูกเขาอะค่ะ ปรากฏว่าพอไปตรวจปุ๊บเกล็ดเลือดอะค่ะ ขึ้นเป็นแสนสองแสนเองโดยอัตโนมัติอะ เขาตื่นเต้นมาก มีความรู้สึก หู ทำไมแอมเวย์มันดีอย่างนี้ นิวทริไลท์มันดีอย่างนี้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจแอมเวย์ เขาก็เลยแอบไปศึกษาเข้า center ดูเดือนแรกนะคะ แฟนนี่ anti สุดๆคนนี้นะคะ anti มากนะคะ พอเดือนที่สองปุ๊บเนี่ยลองเล่าให้แฟนฟัง แฟนนี่แบบบอกเลิกกันเลยนะ เลิกกันเลย ถ้าจะทำแอมเวย์ไม่ต้องอยู่ด้วยกันเลิกกันเลย แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเลิกก็ได้ แต่ก่อนเลิกขอไปฟังแอมเวย์ให้หน่อยได้ไหม <laughs> พอเดือนที่สามแฟนไปฟังปรากฏว่าตื่นเต้นกลับมาเบรกเลย แล้วก็ทำจนได้มาเที่ยวต่างประเทศนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับคุณณัฐวัฒน์ ไปถ่ายรูปกับเพชรที่เพชรบริหารสุรีรัตน์ค่ะ ที่ขึ้นปกเดือนนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาเดี่ยวใช่ไหม ตอนนี้เขามีแฟนแล้วนะ เออ เขามีแฟนแล้ว แล้วก็ไปถ่ายกับน้องปาร์คอีสปริงนะคะ แล้วพอตอนกลางคืนเราก็แต่งตัวสวยๆ ไปงานเลี้ยงของบริษัทนะคะ ซึ่งงานบริษัทก็สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็สนุกสนานมากนะคะ ก็ไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยที่ต่างประเทศนะคะ อ่า เอิ่ม ดูๆแล้วเป็นไงคะ อยากไปเที่ยวบ้างไหมคะ อ่า แล้วอยากรู้เคล็ดลับความสำเร็จไหมคะ อ่า เราดูรูปนี้ดีกว่านะคะ รูปนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ อยากสำเร็จต้องอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องก๊อปปี้คนสำเร็จ อ่า ธุรกิจนี้ง่ายมาก ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ เขาบอกว่าคิดให้เหมือน upline คิดให้เหมือนคนสำเร็จ เราก็สำเร็จนะคะ ก็ก๊อปปี้ไปเลย เขาทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือคิดบวกค่ะ ก๊อปปี้คนสำเร็จ คิดบวก พอเราคิดบวกเสร็จปุ๊บ ก็ลงมือทำทันทีนะคะ พอลงมือทำทันที เราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วทิปต่อไปนะคะ คือ คือถ้าไปเที่ยวกับแอมเวย์เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือแอมเวย์เขาละเอียดจริงๆนะคะ ก่อนไปแอมเวย์ก็จ่ายตังค์ประมาณถ้าเป็นชิปเดี่ยวเนี่ยก็จะได้เยอะหน่อยประมาณ หมื่นหกพัน ถ้าชิปคู่ก็ถ้าเป็นแพลตินัมธรรมดาก็ได้ประมาณ หมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะ อ่า นอกจากได้ หมื่นหกพัน เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ไปถึงปุ๊บเนี่ยแอมเวย์เขาไม่เลี้ยงประมาณสามมื้อ แอมเวย์ก็จ่ายให้อีกประมาณเก้าสิบเหรียญก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ แล้วเวลาเราไปเที่ยวที่แกรนด์แคนยอนเขาถ่ายรูปใช่ไหมคะ ใบหนึ่งประมาณสามสิบเหรียญประมาณเก้าร้อย แอมเวย์ก็ให้คูปองอีก อืม แอมเวย์จ่ายตลอดเลย จนวันสุดท้ายก่อนที่จะกลับมาเนี่ยรถเข็นอะห้าเหรียญแอมเวย์ก็จ่ายเงินเป็นห้าเหรียญอีก เราก็ด้วยความมีวิสัยทัศน์ใช่ไหมคะเราเราก็ไม่ใช้รถเข็นเราก็เข็นเอง <laughs> เราก็เก็บห้าเหรียญใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ อย่างน้อยก่อนกลับก็ได้สักร้อยห้าสิบบาทก็ยังดีนะคะก็สนุกมากนะคะไปเที่ยวกับแอมเวย์มันเป็นอะไรที่แบบสนุกอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่าแอมเวย์เขาดูแลเราเป็นหุ้นส่วนจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ลองคิดดูนะว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับแอมเวย์นะคะ ขนาดนี้ไปเที่ยวเพราะน้ำท่วมยังสนุกขนาดนี้นะ ถ้าสมมติไปเที่ยวด้วยแบบคะแนนของตัวเองคงจะสนุกมากกว่านี้นะคะ ก็ทริปต่อไปนะคะสแกนดิเนเวียน cruise นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ไปด้วยกันทั้งหมดนะคะ ใครอยากไปบ้างยกมือหน่อย แล้วใครเชื่อว่าตัวเองขึ้นเรือแน่นอนอ่าก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ขึ้นเรือแล้วก็เจอกันบนเรือค่ะ สวัสดีค่ะ